สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft ใน ห้า นาที โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe สู่ ห้าสิบ ซับกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ โผล่มา ไปตัดไม้ นี่เป็นเรื่องคลาสสิกที่ต้องทำ ตัดไปเลย โอเค ตัดได้แล้วก็มาทำเป็นไม้ plank แบบนี้ อ่ะ ก็ทำเป็นตุกคาบ เออ นั่นแหละ แล้วเราก็จะทำ เอ่อ ไอสิ่งที่จำเป็นอะไรนะ pickaxe นะ โอเค ไปเลย จากนั้นก็สิ่งต่อไปก็รู้อยู่แล้ว เออ ขุดหินไปเลย นี่ โอเค ต่อไปก็ไปทำอุปกรณ์หินกัน โอเค ได้ละ pickaxe หิน ต่อไปก็ เอ่อ ทำไม้ stick เพิ่มนะ เพราะเรามีไม่พอ แล้วก็มาวาง เออ เป็นดาบ นี่ ทีนี้ก็มีอาวุธแหละ ต่อไป ทำอะไรดี โอเค ต่อไปเรามาดูตรงไม้ ผมว่าเราน่าจะตัดไม้หน่อยนะ ระหว่างนี้ก็ทำไม้ไปเรื่อยๆเลย ตัดไม้เลย มา เรามาตัดไม้กันดีกว่า ฉันก็มาทำเรือ ใช่ ตรงนี้แหละ ไปเลย อืม อู้ ข้างหน้ามีเกาะด้วย อืม แต่ระหว่างก่อนเกาะ ผมว่านะ เราควรจะสำรวจ เอ่อ ใต้น้ำหน่อย มีอะไรบ้างแถวนี้ โอ้ มี มันเรียกว่าอะไรอะ สาหร่ายทะเลเหรอ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไหนลองตัดดูดิ โอ้ ข้างล่างสวยนะเนี่ย shader นี่สวยจริงๆ โอเค อุ้ย เอ้ย อุ้ย เจ็บ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้น อยู่ทุบไปทำไมแล้ว ขึ้นดี ขึ้น เอ้ย ขึ้นไม่ไหว อือ อือ อือ